อยู่ได้ละของกูเห็นไหม
เอาเหรอ มึงวางที่ก่อไฟลงสิ
ยังไงวะ
เดี๋ยวกูจะก่อ สว่านมือนะ โอ้โห กูก่อไม่ได้แล้วกูง่วงมาก
อืม
กูเป็นอะไรวะรูปอันนี้นี่ ดูไม่ออกเลย มึงตกน้ำเหรอ
ไม่ สว่านมือมันผลิตอะไรเพิ่มได้วะ
เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม้กระดานนี่แหละ
อ๋อ หรือจะผลิตสว่านมือ
มันใส่ได้อีกไง
เอ้า ทำไมกูไม่ปั่นไฟวะ สว่านมือใช้
ใส่ใส่หญ้าแห้งยัง
เออ ใส่เส้นใย จะตะโกนเพื่อ นี่ อ๋อ มันดับไฟได้ เทน้ำใส่นะ เฮ้ย ก๊อบก๊อบ เสียงอะไร
มันอยู่ไหนเสียงคนป่า
เออ
ข้างบนวะมันตีอะไรตีที่หมักปุ๋ยมึงอะ
เฮ้ย เอาขวาขวาขวามาหนึ่ง
ตาย
อีกตัวหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวเหรอ ตัว ไหนไหนเจอละ
เจ็บบอมึงเจ็บบออืมเฮ้ยกอบเหยียบกับดักน้ำกูตายตัวหนึ่งด้วย
อืม แม่นสามตัวเหรอ
เออ มาสามว่าเอ้ามึงก็นอนอยู่เสียงไผเฮ้อว่าซั่นโอ้กูตัวกูหนักมากเลย
ยะ
น้ำหนักเกินด้วย
ธนูปักดาบไอ้สัตว์
กูจะกินเนื้อมนุษย์ดิบเพราะว่าได้ไขมันก๊อฟ
เออ กินเลย
อืม กูกำลังย่อง เดินด้วยความ
มีอีกตัวบนนี้นะ
ตายยัง
มาเอา ตายหมดแล้ว ไปแล่เอานะ ถ้าจะกิน
โอเค เดี๋ยวกูไปเก็บกะลามะพร้าวก่อน
กูนี่ออกไปหา หากะปิบาร่าทุกเช้า
เออมันช่วยอะไร
ก็เนื้อไง ไขมันเยอะดี
อ้าวเหรอมีไขมันด้วยเหรอ
ไขมันยี่สิบอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูลองต้มดู อันนี้เนื้อมนุษย์เหรอ
ใช่ใช่ แต่ว่าสุขภาพจิตจะลดลงมั้ย ใช่ไหมวะ
ไม่เอาอ่ะ กูจะลองต้มกะปิบาร่า
เอ้าทำไมสุขภาพจิตเพิ่มวะ
มึงกินถูกอันไหม
ถูก อันเดี๋ยวกูลองทำใหม่ มนุษย์เนื้อมนุษย์ดิบ
อัน อันขวาน่ะกะปิเด้อ
เออเอออันนี้กูลองดูไปหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้กูต้มไว้บอกวะ หรือว่ามึงเพิ่งต้มเอง
เฮ้ย
อ่ะ เป็นไง
อ๋อสุขภาพจิตลดอยู่
นึกว่ามึงบรรลุแล้ว
กูได้ยินเสียงภาพหลอนด้วยฮะมึง
เฮียมันมาอีกแล้วตัน
ใช่ไหมกูตื่นก่อนกูตื่นก่อน อือ โอ้โหอย่างหลอนเลย กูหลอนกูหลอน <laughs> กูตาย
กินจนหลอนบักโบด
กูตายแล้ว อ๋อแสดงว่าถ้าสุขภาพจิตต่ำนี่คือมันมาเลย
ใช่ มันจะหลอน แล้วแม่งเสือกเป็นจริงไง หลอนจนเป็นจริง
เดี๋ยวกูเก็บของใต้น้ำกูก่อน กูเข้าใจแล้ว ก็คือเกาะอะไรกูก็แตกไปหมดเลยใช่ไหม
มาอีกแล้ว ไปไหน อยู่ไหน
ฮะ
กูได้ยินเสียงแยะแกะอะไรสักอย่าง
เออกูก็ได้ยิน
ข้างบน
เดี๋ยวกูหาธนูกูไม่เจอ ธนูธนู ไม่เจอธนูว่ะ
เออ ตายหมดแล้ว
กูต้องทำธนูใหม่ใช่ไหม
กระดูกเต็มเลย มึงทำเกราะกระดูกได้เลยนะ
เออ แสดงว่าเนื้อเราเนี่ยมันต้อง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 เอาทิ้งใช่ไหม
เนื้ออะไร
เนื้อคน
เนื้อมนุษย์น่ะเหรอ
อืม
เอาไว้เก็บหนอนก็ได้มั้ง
เออ เฮ้ยหอกเต็มเลย ไปเนื้อมนุษย์ดิบ
สองตัวอยู่ข้างบนนะ
รีกับดักยัง นี่
อืม
รีกับดักก่อนเลยกู ล่อมันมาล่อมันมาล่อมันไปเหยียบอันนั้นอ่ะ
กับดักหนามนี่ เอาอะไรดี
เอาใบไม้ เขียว ใบไม้สด
โอ้ ไม่มีว่ะ
ใบไม้สดแล้วกดรีด้วยนะ
ไม่มีใบไม้สด
มึงก็หักหักใบปาล์มหัก ไม่ก็สับ
ถือใบปาล์มไปนี่เหรอ
สับตรงพื้นสับหญ้าตรงพื้นเอา
ไม่ กูถือใบปาล์มมาก็ได้เหรอ
ไม่ไม่มึงต้องกดเก็บเอาอ่ะ
อ๋อ เก็บ
มันมายัง
มันตายหมดแล้ว หมายถึงศพมันเนี่ย
อ๋อเหรอ
สองศพ
อ๋อ
ข้างบน
เดี๋ยวนะ กูต้องเอาเชือก กูจะทำเกาะกระดูก
เออ เนื้อกิ้งก่าให้ สุขภาพจิตเยอะอยู่นะ
ป่ะ แสดงว่า
ต้องต้ม ถึงเยอะ
แสดงว่า กินเนื้อมนุษย์แล้วก็กินเนื้อกิ้งก่า
<chuckles>
มันไขมันมันมันได้ไขมันเนาะ
มันก็ เนื้อคาปิบาร่าไง ไปเอาคาปิบาร่ากิน
เหรอ เออเออ
หมูก็ได้ หมูก็เยอะ
เกาะกระดูกกู เดี๋ยวแล้วเกาะกระดูกกูยัง ทำต่อได้อีกเหรอเนี่ย กูว่าเกาะกระดูกนี่ต้องใส่โลหะหลอมแน่ๆเลย
เออ ลองดู
เออ เดี๋ยวกูทำเกาะกระดูกเปล่าๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวกูจะไป ถลุงเหล็กมา โอ้กูละตื่นแบบคุณนึกว่าใครวิ่งมา ที่วางอาวุธมันคืออันไหนวะครับที่เก็บอาวุธนะ
อืม
เราแบบ
หมวดกันกับเก็บไม้หรือเปล่า
เราแบบได้หอกมาเยอะเลยนะ
ไม่มีว่ะ
มาเดี๋ยวกูจะทำอีสเตอร์ ทำอีเตอร์ ไปเจาะเหล็ก
ชั้นมันเก็บไม่ได้เหรอชั้นเนี่ย
ชั้นแขวนน่ะเหรอ
ไม่ไม่ชั้นที่มึงทำนั่นแหละเก็บอาวุธ
ไม่ได้มันเก็บไม่ได้
เออ ต้องชั้นอะไร
มึงลองเก็บดูซิหรือกูเก็บไม่เป็น
มันก็ลากไปว่างหาแล้วสิมี
<laughs>
เออไม่ได้
หรือว่าเราต้องวางไว้บนฝาฝากล่อง <laughs> กูรู้แล้วทำโต๊ะ ตื่นมาก็หิวน้ำเลย จะประดิษฐ์ คมมีด แล้วก็ อีเตอร์ กูเป็นพยาธิได้ไงวะ มึงเห็นเห็ดส้มมึงเก็บมาให้กูหน่อยนะครับกู เป็นพยาธิตัวตืด
<laughs>
<laughs>
เอาเด ไหน
อยู่นี่
ไม่รู้มึงอยู่ไหน
อยู่ตรง ที่เจาะเหล็กเนี่ย กูกำลังจะทำที่ กระเทาะหิน
ไป
อีเตอร์หิน ไหนวะ อีเตอร์หินกู มาแร่เหล็กมามา โหจนเหนื่อยหอบ ก็เอาถ่านใส่เตาหน่อยดิ
หมายถึงกองไฟใช่ไหม
ไม่ไม่เตาหลอมเตาหลอม
โอเค
อ๋อถ้าเอาใส่กองไฟมันก็ ไฟนานขึ้นเหมือนกันเหรอ
ใช่
มันหมดหรือยังวะแร่เหล็ก มืดมองไม่เห็น
<laughs> กูจะจุดคบไฟ ย่างออกมาจากกระท่อม เหี้ยเลย
ไฟดับเหรอ อืม
<laughs> ดับโคตรไว เฮ้ย หอกกูไปไหนหนึ่งอัน หอกอันภาคภูมิใจของกู กูเอาของคนป่ามาก็ได้
แร่เหล็กเต็มเลย มึงใส่แล้วเหรอ
ใส่ยัง
ใส่ถ่าน
ใส่แล้ว
อ่ะ อ๋อ ไป ไปเอาไฟมาสิ
ฝนหยุดหรือยัง
หยุดแล้วคบเพลิงกูวางไว้นี่อ่ะมึงเอาไปใช้ยัง
นี่ไง
เออเออเออ
คบเพลิง
เร็ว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 ฝนจะตก
ไม่ได้ กูไม่มีที่ถือ
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวกูทิ้งหอกก็ได้
อ่ะคมมีดเฮ้ย
หอกชาวเผ่า
เฮ้ย
อย่างอะไร
เราทำแพได้ด้วย
เหรอ
เออ
เออแจ๋ว
แพลตฟอร์ม อ๋อ มันเป็นพื้น
จานคบเพลิงนี่ดับยังไง
เทน้ำใส่
<laughs> โยนใส่ป่าสิบ่ไหม้บ่โยนได้อยู่บน ปาไป ก็ไม่ดับ
ที่วางกิ่งไม้
มันมีความทนทานด้วยว่ะ
ชั้นแขวนนี่กูเอาไปแขวนกับอะไร ความทนทานของ
คบเพลิง
เออ เดี๋ยวก็หมด มึงก็เก็บ
ขนาดเปลี่ยนอาวุธแล้วมันยังติดอยู่เลย ดับ
มึงก็วางไว้ในนี่ไง วางใส่กล่อง
มันสิไหม้กล่องอยู่บ่
ไม่ไม่หรอก ลองดู อืม เนี่ยฝนตกแล้วนะมันก็ดับ
ดีเป๊ะ
เฮ้ย คาปิบาร่ากับหมูอันไหนได้ไขมันเยอะกว่ากัน
กะปิ
เหรอ ปุ๋ยเราได้หรือยัง เฮ้ย ก๊อฟ
อ่ะ
ปุ๋ยเราแตก
อ๋อ ไอ้พวกนั้นไง
กูต้องทำกับดักไว้ซะละ กูอุตส่าห์สร้าง ปุ๋ยหมักไว้ กิ่งไม้สี่ ซุงสี่อัน
แม่งจาน
หึ
ตัวกูไม่นอนมานานแล้วนะ
มึงไม่อ่อนเพลียเหรอ
เออ มันไม่ลงเลย
เอ้า
ตัวก็ลงช้า
ทำไม
ไม่รู้
มึงไม่
ในป่ามียาบ้าเหรอวะ
มึงไปได้ยาชูกำลังอะไรมา
ไม่หรอก
ซุงซุงซุง
อืม นี่กูไปเก็บหมากยาบ้ามา
เสร็จแล้วเฮ้ยหนังปลาหนังปลามาทำปุ๋ยเฮ้ยกอบ
อ่ะ
ไอ้กะลามะพร้าวมันไอ้นั่นได้วะ
อ่ะ ประดิษฐ์เหรอ
เออต้องเอาไว้ผสม
กะลาที่ผ่าแล้วใช่ไหม
ต้องเอาไว้ผสมยาแน่เลย
ไหนไหนไหนอ๋อ เรายังไม่ปลด
นี่ไงกูเอาเนื้อมนุษย์มาทำปุ๋ยเออ กะโหลกนี่คือทำลายเหรอ อ่านดูสิมีอะไรใหม่ มึงหลอมนานจังว่าเหล็กเนี่ย เฮ้ยได้แล้ว เอาเอาเอาแร่เหล็กไปใส่อีก
จะออกไปแตะขอบฟ้า ไปก่อน
อ๋อเราเราเติมถ่านเรื่อยๆแล้วก็หลอมเรื่อยๆได้เลยนั่นนี่
มึงทำที่เผาถ่านดิ
เออ มึงมึงหยิบโคนใส่
อืมกูอยู่ข้างนอกแล้ว
ถาด อ่ะบอกเดี๋ยวกูทำเอง
เสียงยังวะ
กู <laughs> เหยียบกับดักตัวเอง อีกแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกิ่งไม้ดิ้นกูก็นึกว่างู
<laughs>
อืมจอบตั้งนาน
เล็งอยู่อะ
เออ สั่นคือหัวงู
กิ่งไม้ดิ้นถ้าเราเก็บใบโบนิโมนิเลียนี่ไว้ในกล่องมันจะแห้งให้เราไหมวะ
ไม่ทราบ
ลองดู
เสืออีกแล้วเหรอเฮ้ย
อืม
เมื่อยนำมึงเด้เสือ ตายไปสิ สรุปแล้วธนูนัดเดียวตายถ้าหัว
อ๋อมันอยู่ที่ตำแหน่งที่เรายิงด้วย
ใช่ อ๋อ
กูจะเอามะพร้าวลูกนี้
มันน่าจะมีกระเป๋าเนาะ เอ๊ะก็กระเป๋าที่กูถือนี่แหละกระเป๋า <laughs>
<laughs> เฮ้ย มะพร้าวเต็มเลยหลายต้นเลย ดีป่ะ
เอ้ยทำที่เก็บลูกมะพร้าวเร็ว
ได้เหรอ
เห็นอยู่นะ อ่าห้าห้า
อ๋อ ไอที่เก็บหินนะปะ ที่เก็บของใหญ่
Need to rest.
เรามี มันต้องมีเก้าอี้ให้เราสร้างสิ
ยังไม่เคยเห็นเลย
คาร์โบไฮเดรต ที่ก่อไฟ ไม่ได้เก็บไว้เนาะ เฮ้ยกรอบไม้กระดานมันทำได้มากกว่าที่ก่อไฟใช่ไหม
ใช่ แต่กูหาไม่เจอ
เดี๋ยวกูลอง สว่านมือ ปั่นไฟกลางสายฝน เฮ้ยแร่เหล็ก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  แร่เหล็กหมดยัง แร่เหล็กหมดแล้ว อีเตอร์อยู่ไหนวะ ขวานขวานขวาน อีเตอร์แตกแล้วเหรอ คมมีดหิน อืม กระป๋องตักน้ำมึง มีกี่อัน
สอง
<laughs> ไปได้ไงวะ